รุ่งแสงตะวันสภาราช สบอบและแอนนะเอ้ย <laughs> ยิ้มหน่อย มองกล้องนิดนึงสินี่รุ่งแสงตะวัน อันนี้ไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ จากนครปฐมนี่นายแบบ วันนี้หล่อเหลาเอาการเลยดูระหว่างสองคนนี้นะ
เมื่อวานเรายิง
ความหล่อเนี่ย เราอยากจะบอกว่าไผ่แดงหล่อกว่าเยอะ วันนี้มาเจอกันรองคู่เอกช่อง7ไฟแรกของไผ่แดง
ได้มา
ส่วนรุ่งแสงตะวันเนี่ยก็คือจอมเก่าแล้ว โอ้โห
ขยับนิดนึงขยับขึ้นมานิดนึง
วันนี้
ขยับตั้งใจเลยครับ
ซ้ายเจอขวา พี่เล็กอาจารย์บุญชอบครับผม
พี่ขออนุญาตเดี๋ยวน้องได้นี่โถผมจะรีบไปต่อ
โอเคครับโอเคครับ ไปไหนครับไปไหนครับพี่เล็ก
หนึ่งสองสาม อ่ะอาจารย์ถ่ายไปอ่ะแป๊บนึงนะน้องเดี๋ยวรออาจารย์แป๊บนึง นี่ลูกพี่ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วกันเดี๋ยวไปหาหมอแป๊บนึงนะ อ่ะงั้นตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมรุ่งแสงตะวันสภาราชครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สาวทิศอา
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สภาราชศิโรมชอบ
อยู่ อยู่ที่จังหวัด
บุรีรัมย์
ก็อยู่ที่เดิมเลยแล้วทีนี้ตอนนี้มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ครับผม มีน้องฟุกน้อยมี น้องเพชรบุญชอบแล้วก็เนตรพยัคฆ์
ก็คือเพื่อน้องๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม 29ย่าง30
สูงเท่าไหร่
173 74
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
66 67ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอไผ่แดงเนาะ
ครับผม
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ศึกษา
เขามวยสไตล์
ฝีมือได้บูได้
แล้ววันนี้มาเจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับดู
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีเนาะ
ครับผม ครับผม
ล่าสุดเลยเราต่อยที่ไหนมา
ผู้โทน
ภูธรเหรอวันนั้นต่อยที่
บุรีรัมย์
เป็นไงบ้าง
คะแนน
อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ต่อย
ปล่อยต่อยและที่กรุงเทพต่อยไว้ล่าสุดที่ต่อยไว้
ไมเคิล
ที่
นี่
นี่ใช่ไหมช่องเจ็ดนี่วันนั้นต่อยกับ
ไมเคิล
เป็นไงบ้าง
ดูเตะไปลื่นแล้วโดนเตะ
อ๋อเลยหล่นเลยอ๋อเลยหล่นไป
น้ำ ครับ
วันนั้นต่อยอยู่เวทเท่าไหร่ที่ช่องเจ็ดนี่
37
137ก็คือเวทวันนี้เลย
ครับ
คือวันนี้ก็มา137เหมือนเดิมเมื่อเช้ามาสอบหนักยัง
ครับผม สอบแล้ว
เป็นไงเกินหรือขาด
เกิน
เกินประมาณ
ปอนด์หนึ่ง
ปอนด์หนึ่งก็มาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสาย
ครับผม ครับ
ร่างกายตอนนี้สมบูรณ์แข็งแรง
บูแข็งแรง
วันนี้พอมาแจ้งเกิดในช่องเจ็ดเหมือนเดิม
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
มา4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเลยประมาณ
100ขึ้น
คนจังหวัด
บุรีรัมย์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
พี่น้องชาวบุรีรัมย์ชาวสุรินทร์ศรีสะเกษช่วยเชียร์ผมด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับผม
พอมาแจ้งเกิดด้วยนะ
ครับผม
วันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม
โอเคไปเดี๋ยวให้พี่หมอตรวจร่างกายเลย ขอบคุณมาก